ปิดโครงการค่ายพัฒนาผู้เรียน กีฬาต้านยาเสพติด กลุ่มโซนภูพระบาท มุ่งสร้างทักษะชีวิต ห่างไกลอบายมุข วันพฤหัสบดีที่ 18 ธันวาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้
นายภาสกร เมื่อจันทึก
รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีปิด โครงการค่ายพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมการเรียนรู้ความสามารถด้านกีฬาต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2569 ณ สนามกีฬาเทศบาลตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี รวมพลัง 4 อำเภอ เสริมสร้างศักยภาพเยาวชน โครงการดังกล่าวเป็นการรวมตัวกันของนักศึกษาและเยาวชน ในระดับกลุ่มโซนภูพระบาท ซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานในสังกัด 4 อำเภอ ได้แก่ สกร.ระดับอำเภอบ้านผือ สกร.ระดับอำเภอน้ำโสม สกร.ระดับอำเภอกุดจับ สกร.ระดับอำเภอนายูง กีฬาเป็นสื่อกลางสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี กล่าวชื่นชมความสำเร็จของโครงการว่า การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เน้นความสนุกสนานและการมีน้ำใจนักกีฬา แต่ยังมีเป้าหมายหลักในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้ผู้เรียนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง ห่างไกลจากปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้เรียน ความสามารถด้านกีฬาที่ผู้เรียนได้รับในวันนี้ จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาตนเอง สู่การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ และส่งเสริมความสามัคคีระหว่างสถานศึกษาในกลุ่มโซนภูพระบาทให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น มีการมอบเกียรติบัตรและรางวัลให้แก่ทีมนักกีฬาที่สร้างผลงานโดดเด่น โดยมีคณะผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาจากทั้ง 4 อำเภอ เข้าร่วมเป็นเกียรติและร่วมแสดงความยินดีกับเหล่าผู้เรียน